ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 12 มิถุนายน โดยโค้ชเจฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ แมนยูไม่สนเหรอ มิลานยื่นอีกหนึ่งรอบหวังจ่ายสเวนบอตมันนะ โดยเอซีมิลานไม่ยอมแพ้ต่อกรณีของสเวนบอตมัน โดยมีการรายงานนะว่าสโมสรจะยื่นข้อเสนอใหม่ให้ทางเรลได้พิจารณาอีกหนึ่งรอบ โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานมาว่าบรอสโซเนลลี่ไม่สามารถตกลงค่าตัวกับทางเรลในการดึงบอตมันไปครอง ส่งผลให้ทางนิวคาสเซิลนะฮะกลายเป็นตัวเต็งเพราะพร้อมจ่ายตามที่ตราหมีต้องการ แต่ช่วงดึกของวันเสาร์ที่ผ่านมาดานี่เอเร่ลองโก้รายงานข่าวว่ามิลานยังคงไม่ยอมแพ้และเตรียมยื่นข้อเสนอใหม่ไปให้กับทางเรลได้พิจารณาอีกครั้ง โดยหวังว่าทีมจากทางฝรั่งเศสนั้นยอมโอนอ่อนแบบนี้ในรอบนี้ อย่างไรก็ตามทั้งสื่ออิตาลีและก็ฝรั่งเศสรายงานตรงกันนะว่าทางเรลวางราคาขายแนวรับเนเธอร์แลนด์คนนี้เอาไว้ที่ 40 ล้านยูโร ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีทางมิลานก็พร้อมจ่ายเพียงแค่ 30 ล้านยูโรทำให้การเจรจานี้ไม่คืบหน้านะ แม้ทางบอตมันแสดงท่าทีอยากจะย้ายไปที่เซเรียอาอย่างมาก แต่ด้วยสัญญาที่ผูกมัดกับทางเรลทำให้เรื่องนี้ไม่ง่ายเลย บวกกับทางสาริกาดงที่พร้อมจะจ่ายในราคาที่ตราหมีต้องการแบบไม่มีปัญหา และก็กลายเป็นตัวเต็งในตอนนี้ โดยการรายงานไม่ได้เจาะจงตัวเลขที่มิลานจะยื่นไปให้กับทางเรลรอบใหม่นะ แต่ทางรอสโซเนลลี่เนี่ยหวังว่ารอบนี้จะมีการตอบรับที่ดีกว่าจากเดิมจากทางตราหมาในครั้งนี้อย่างแน่นอน โอเคนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าทางเอซีมิลานเนี่ยไม่ได้นะฮะ ผมว่างานนี้แมนยูสมควรจะยื่นไปบ้างแล้วล่ะ เพราะสเวนบอตมันเนี่ยดูแล้วก็มีหลายทีมสนใจเขาอยู่เช่นเดียวกันนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ผีหูผึ่งเซบีย่ารับกุนเด้อยากจะย้ายออกจากทีมไป โดยทางโคเซ่มาเรียครูสผู้บริหารเซบีย่าออกมายืนยันนะว่าชูกุนเด้ปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสมีความต้องการที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางข่าวพัวพันกับหลายสโมสร โดยครูชนั้นยืนยันนะว่านักเตะต้องการที่จะไปเล่นที่อื่นในฤดูกาลหน้าเนื่องด้วยความทะเยอทะยานของเขาและความจริงที่ว่าเซบีย่านั้นไม่สามารถประสบความสำเร็จในการแข่งขันอย่างที่กุนเด้ต้องการได้ในการให้สัมภาษณ์กับทาง Sporting Witness นะฮะครูชนี้ก็ได้อธิบายว่าไม่ใช่เรื่องของเงินแต่เขามีความปรารถนาที่จะเล่นให้กับทางทีมที่พร้อมจะประสบความสำเร็จมากกว่าเซบีย่าก็อีกครั้งกับผู้เล่นผมแน่ใจนะว่าให้ความเคารพเซบีย่าเขามีความสุขกับเราในกรณีของกุนเด้มันไม่ใช่เรื่องของเงินมันเป็นเรื่องที่เขาต้องการจะลงเล่นกับทางทีมที่พร้อมท้าทายความสำเร็จมากกว่าเซบีย่าผมมั่นใจว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่น่าดึงดูดใจสำหรับทีมอย่างทางเชลซี บาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และก็บรรดาทีมประเภทนั้นพวกเขาต้องการจะเล่นกับทางทีมที่มีการแข่งขันมากกว่านี้ มันเป็นกรณีเดียวกับที่เราเคยเจอเมื่อหลายปีก่อนคือเกลมองรองเล่เขาดูมีความสุขมันอย่างมากแต่เขาคิดว่าหลังจากที่เล่นกับทางเซบีย่ามาแล้วหลายปีเขาก็พร้อมจะไปบาร์เซโลนาในครั้งนี้ โดยครั้งแรกที่เราได้รับข้อเสนอที่เข้ามาหาเขาก่อนที่เขาจะย้ายจากทางรองเล่นั้นและพ่อของเขาบอกเราว่าพวกเขาจะไม่ทิ้งเซบีย่าเพราะพวกเขาอยากอยู่ที่นี่และลงเล่นอีกเยอะในครั้งนี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ดูแล้วเนี่ยชูกุนได้นะฮะก็เป็นที่สนใจของผีขึ้นมาทันใด เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ผีรอโอกาสเข้าหาเลวานดอฟสกี้หากอดไปที่บาร์เซโลนาโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นตกเป็นข่าวว่ากำลังรอโอกาสที่จะเข้าไปหาโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กองหน้าบาเยิร์นมิวนิกหากความหวังในการย้ายไปที่บาร์เซโลนาของพวกเขาต้องพังทลายลงโดยเลวานดอฟสกี้ยืนยันว่าเขาเนี่ยปรารถนาที่จะย้ายออกจากทีมเสือใต้ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเชื่อกันว่ายักษ์ใหญ่กาตาลันคือเป้าหมายหลักของหัวหอกทีมชาติโปแลนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยบาร์เซโลนายังคงเป็นจุดหมายปลายทางของเลวานดอฟสกี้อยู่แต่สถานะของทางการเงินของพวกเขายังคงไม่ปลอดภัยดังนั้นจากการรายงานของเดอะซันจึงระบุได้เลยว่าแมนยูนั้นกำลังติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดโดยมีการอ้างมาว่าแมนยูกำลังจับตาเรื่องดังกล่าวด้วยมุมมองของความเป็นไปได้ในการทำข้อตกลงที่คล้ายกับตอนคว้าตัวคริสเตียโน โรนัลโดกลับมายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว โดยทางเอริกเทนฮากเนี่ยจะพยายามจะสร้างแนวรุกของผีแดงขึ้นมาใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ฤดูกาลที่น่าผิดหวังกับบรรดาแนวรุกของทีมหลายคนเมื่อซีซั่นที่แล้วซึ่งทางเลวานดอฟสกี้ทำท่าจะประท้วงสโมสรเพื่อที่เขานั้นจะได้ย้ายออกจากทีมช่วงซัมเมอร์นี้แม้ยังเหลือสัญญาอีก1ปี อย่างไรก็ตามหากการย้ายไปยังบาร์เซโลนาของเลวานดอฟสกี้ไม่เป็นรูปเป็นร่างแมนยูนั้นก็พร้อมที่จะสอดแทรกเข้ามาเสียบทันทีเลยนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เบอร์เสื้อตัวโปรดยังว่างรอให้สอยอยู่นะทางสะดวกแล้วหากเดยองย้ายซบแมนยูครั้งนี้ โดยเปิดเบอร์เสื้อตัวโปรดที่ทางแฟรงกี้เดยองสวมใส่มาโดยตลอดอาชีพนักเตะในระยะหลังนะฮะซึ่งหากว่ากองกลางทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ตัดสินใจย้ายมาค้าแข่งกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็จะคว้าหมายเลขที่ต้องการไปสวมใส่ทันทีเนื่องจากไม่มีใครในทีมผีแดงจับจ้องเลยนะโดยเดยองนั้นกลายเป็นเป้าหมายรายแรกที่เสริมทัพของปีศาจแดงประจำซัมเมอร์นี้เนื่องจากทีมลูกหนังของพรีเมียร์ลีกติดต่อขอซื้อเขาแล้วแต่ก็ยังไม่อาจจะเสนอค่าตัวให้อย่างที่สโมสรในลาลิกาสเปนต้องการได้โดยการรายงานข่าวได้เผยนะว่าทีมลูกหนังแห่งคัมนูต้องการค่าตัวอดีตขุนพลทีมอาแจ็ค 60 ล้านปอนด์หรือราว 2,622 ล้านบาทซึ่งแมนยูก็ยื่นข้อเสนอไปไม่ถึงแต่น่าจะพร้อมเปิดตัวหรือว่าเพิ่มตัวเงินในอีกไม่นานนี้เนื่องจากทางเอริกเทนฮากกุนซือทางเรดเดวิลต้องการได้ลูกทีมเก่ามาร่วมงานกันอีกครั้งในลีกอังกฤษ ขณะเดียวกันในกรณีที่ทุกฝ่ายสามารถตกลงกันได้เดอะมิเรอร์เองก็ได้การรายงานนะว่าเดยองได้สวมเสื้อทีมแมนยูหมายเลขที่เขาต้องการทันทีเนื่องจากมันเป็นเบอร์ที่ไม่มีเจ้าของซึ่งมีการตีแผ่ว่าดาวเตะวัย 25 ปีรายนี้เลือกสวมเสื้อหมายเลข 21 มาตลอดอาชีพพ่อค้าแข้งตลอด 3 ซีซั่นกับทางอาแจ็ครวมทั้งกับทางบาร์เซโลนาในยุคปัจจุบันตลอดจนการรับใช้ทีมอัศวินสีส้มกันอีกด้วยโดยเขาได้บอกว่าผมนั้นรู้สึกสบายใจกับหมายเลขนี้ผมสามารถใช้หมายเลขอื่นได้แต่มันไม่ได้เป็นปัญหาแต่ผมพาครอบครัวทุกคนเดินทางไปเปิดตัวกับทางบาร์เซโลนายกเว้นฮันส์เดยองคุณปู่ของผมท่านเสียชีวิตในวันเกิดอายุ 21 ปีของผมมันจึงเป็นเหมือนหมายเลขที่เป็นการรำลึกถึงท่านโดยอัตโนมัติท่านเป็นแฟนตัวยงของผมเลยเดยองได้เผยกับสื่อในบ้านเกิดเมื่อปี 2019 ขณะเดียวกันนะฮะเสื้อหมายเลข 21 ของแมนยูไร้ผู้จับจองอยู่พอดิบพอดี หลังจากทางอิสันคาวานี่กองหน้าชาวอุรุกวัยย้ายออกไปเนื่องจากหมดสัญญาเช่นเดียวกับทางควนมาต้ากองกลางสเปนิสซึ่งสวมเสื้อหมายเลข 8 อันเป็นหมายเลขโปรดของบรูโน่ เฟอร์นันเดสและทำให้เชื่อได้ว่ากองกลางโปรตุเกสซึ่งสวมเสื้อหมายเลข 18 จะเปลี่ยนมาสวมเสื้อหมายเลข 8 แทนในช่วงสั้นหน้าในครั้งนี้ เป็นว่างานที่ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะแฟรงกี้เดยองจะได้สวมเสื้อตัวที่เขาชอบได้ไหมงานนี้ต้องรอลุ้นกัน แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แกรี่แนะผีจำเป็นต้องไปเซ็นหน้าเป้าและก็กลางใหม่นะ โดยแกรี่เนวิลตำนานของทางแมนยูออกมาแนะนำทีมเก่านะว่ามีความจำเป็นเป็นอย่างมากที่จะต้องเซ็นสัญญากับกองหน้าและก็มิดฟิลด์ตัวกลางคนใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้โดยอดีตแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษกล่าวนะว่าแมนยูควรต้องเซ็นสัญญานักเตะใหม่อย่างน้อย 4 รายในตลาดซื้อขายรอบนี้เพื่อปรับปรุงทีมที่น่าผิดหวังจากฤดูกาลที่แล้วซึ่งเอริกเทนฮากกุนซือใหม่เตรียมจะสร้างทีมขึ้นมาใหม่ในขณะที่เขานั้นพยายามที่จะพาสโมสรกลับสู่ความรุ่งเรืองดังเช่นอดีตอีกครั้งโดยมีผู้เล่นชื่อดัง 5 รายที่ย้ายออกไปอย่างทางปอลป๊อกบา ควนมาต้า เอสันคาวานี่ มหาเทพเจสซี่ลินการ์ดและก็เนมันยามาติสหลังหมดสัญญากับทีมการย้ายออกไปของคาวานี่นั้นทำให้ผีแดงเนี่ยเหลือกองหน้าที่ไว้ใจได้เพียงแค่รายเดียวเท่านั้นคือคริสเตียโน โรนัลโดในขณะที่ยังมีข้อสงสัยถึงอนาคตของอองโตนี่ มาร์ซิยานและก็มาคัส แรชฟอร์ดโดยมิดฟิลด์ตัวกลางคือตำแหน่งที่สโมสรต้องปรับปรุงมานานแล้วและกับการที่ป็อกบา มาต้า ลินการ์ดรวมไปถึงมาติสย้ายออกไปทำให้สถานการณ์นั้นแย่กว่าเดิมโดยแมนยูกำลังพูดคุยกับทางบาร์เซโลนาเพื่อจะสัญญาณนะว่าในการคว้าตัวแฟรงกี้เดยองซึ่งสโมสรระบุว่าเป็นเป้าหมายหลักในช่วงซัมเมอร์นี้ เรารู้ดีว่าพวกเขาจำเป็นต้องเสริมความแข็งแกร่งในด้านใดบ้างมิดฟิลด์ตัวกลางเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเป็นความจำเป็นที่ด่วนที่สุดเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์พวกเขายังคงต้องการกองหน้าผมรู้ว่าคริสเตียโน โรนัลโด น่าจะอยู่ต่อและเขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแต่พวกเขาต้องการกองหน้า กองหน้าคือสิ่งที่จำเป็นนะผมคิดว่าจะต้องมีผู้เล่นเสริมทีมและผมคิดว่าฟูลแบ็กมีความสำคัญเป็นอย่างมากในเกมสมัยใหม่ฟูลแบ็ก4คนอยู่ที่นั่นมันน่าสนใจที่จะดูว่า 2 3 หรือ 4 คนใครจะเป็นที่ชื่นชอบในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฉันครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ